สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรถไถอินดี้ครับ วันนี้พามาไถบุกเบิกคือเก่าครับพี่น้อง เป็น เจ้า 6640 ครับ ตัวนี้90แรงบ่มีโบ นะครับบ่ได้ติดโบ ไถผานบุกเบิก4จานครับ ดินเปียกนะครับดูดๆเลยนะครับ ผมเปิดหน้าดินผาน6ไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาลงผาน4นะครับ เสียวจมขนาดพี่น้อง มาน้ำเนิบครับ กดผานได้บ่ลึกครับ ดินชื้นแห้งนะครับ โอ้โห ดูครับ เสียงโหดๆ วิ่งทะลุเลยครับ แปลง เนื้อที่แปลงนี่หาอะไรครับพี่น้อง นะครับ ดิน อมน้ำนิดนึง นะครับ นะ วงไทย โอ้โห ติดผานซีของเคเคมากครับ มอจะจมตลอดเลยนะครับ โอ้โห เกิดแมนติดนะครับจังหวะเมื่อกี้ จมมาในงานเขาเลยครับ แห่งแต่มาขั้นเดียว หวาดเสียวจะ ดินชื้นมากเลย แปลงนี้ก็ เตรียมแปลงปลูกนะครับเร็วๆนี้ เอาให้ทันความชื้นนะครับ จะทันอยู่ดอกเพราะว่าช่วงนี้กำลังพอดีนะครับพูดถึงว่า อ่ะ นะครับ วนมาอีกรอบนึง ช่วงนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำได้ด้วยครับเด้อโอ้จังหวะเมื่อกี้ โอ้โหจังหวะนี้ จำไม่มีดครับ ต้อง ใช้ประสบการณ์ หลายเติบครับเพราะว่า แปลงมันชื้นแห้งนะครับชื้นแล้วบัดนี้ ก็ ชื้นบัดนี้ เวลาเราลงผานไถเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแบบดึงรถลงตลอดเลยนะครับจังหวะนี้เบิ่ง ถ้ารถจะจมนี่ ก็บ่ดิ้นนะครับบ่ดิ้นบ่ฝืนนะครับ บ่ฝืนให้รถ ฟันดินต่อนะครับมีโอกาสที่จะ จมได้ สุดยอด นะครับ โอเค ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแน่นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ